สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด เอส พี นะครับ จดทะเบียนปี หกสาม นะครับคันนี้ รถพร้อมใช้นะครับ ตู้แอร์นะครับ ผานหกนะครับ ผานหกใบยี่สิบสี่นะครับ ชุดท้ายสวยเดิมนะครับ ยังไม่เคย ยังไม่เคยแกะนะครับ ยางประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โฟวินหน้านี้ก็ยังไม่เคยแกะนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ มีเก็บสีคันล่างนิดหน่อยนะครับ สีนี้ก็ยังไม่เคยแกะนะครับ พอกระทะเดิมนะครับ ผานก็จะเป็นผานหก สองสองหก นะครับ สองสี่หก เอฟ นะครับ พูดผิด ผานคูปต้านะครับ ภายในสวยนะครับ เครื่องเสียงแอร์เย็นนะครับคันนี้ สนใจทดลองขับได้นะครับ อ่า คันนี้ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ คันนี้ราคา ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาท คันนี้ เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ คันนี้ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหลังก็ประมาณสัก อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถเดิมๆ สีสันเดิมนะครับ ทั้งคันนี้ ตัวรถไปดานผานสามนะครับ ผานสามเป็นผาน ซี เอ็ม ที นะครับ เช็ครั่วซึมให้นะครับ คันนี้พร้อมใช้เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ราคานี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เบาะเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับ หลังคา อ่า สั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ เพิ่งใช้งานมานะครับ <laughs> ยังไม่ทันล้างนะครับ สีสันเดิมเครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ อ่า สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดรั่วซึมของเหลว อ่า พวกกรองเครื่องกรองไฮกรองอากาศนะครับ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ผานจะเป็นผานห้านะครับ ผานห้าตาช้างนะครับมือสอง ยางหลังก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้แถมยางหน้าให้คู่หนึ่งเลยนะครับ คันนี้ สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ คันนี้ก็ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดท้ายนี่เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ ไฟ นำทาเปลี่ยนใหม่นะครับผานหลังให้เป็นผานใหม่หนึ่งพวงนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีๆเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กองเครื่องกองไฮจุดหลวมนะครับคันนี้ เช็คให้ใหม่หมดนะครับระบบฟืนไฟ คันต่อไปนะครับคันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับคันนี้ตัวธรรมดานะครับ เช็คพร้อมใช้เหมือนกันนะครับยางหน้าประมาณแปด อ่าแปด เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ยางหลังสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็พร้อมใช้นะครับเช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาเบาๆ คันต่อไปคันนี้เป็นคุอ่ายันมานะครับ อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับตัวนี้ คันนี้ คันนี้เช็คพร้อมใช้เหมือนกันนะครับยางหน้าใหม่ ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ ผานเป็นผานห้านะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟอร์ดนะครับคันนี้ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับหน้าหลังราคาก็ต่อรองได้นะครับ เสื้อลายนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหลังดีอยู่นะครับ ยางประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ดอกยางสวยนะครับ ผานเป็นผานห้านะครับเดี๋ยวแถมใบให้ใบหนึ่งนะครับใบแจก คันนี้ก็ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับฟอร์ด หกพันหก ที ห้า นะครับตัวนี้ เสื้อเล็บ ที ห้า คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ คันแรกก็มีเล่มทะเบียนนะครับ ผ่านเป็นผ่านหกนะครับตัวนี้ คูบาต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เครื่องเกียร์ดีโฟวินใช้งานได้ครับ ตามสภาพ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับคันนี้ ก่อนสองชิ้นนะครับ หน้าหลัง ข้างหลังเป็นผานห้านะครับ คันนี้ Ford หกพันหก นะครับ อ่า หกพันหก ที สาม นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้ เช็คหลวมแล้วก็ ยางหลังสวยนะครับ เก็บสีเก็บสภาพ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับ หุ้มหลังคาใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่เช็คระบบไฟให้ นะครับคันนี้ แล้วก็ลูกมงลูกหมากชุดคันหน้าเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ราคา อ่า ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปรับสภาพ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ปืนไฟนี้ออกออกครบนะครับ คันนี้ พร้อมใช้นะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ เก็บสีสันให้สวยๆเลยนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนมี ใบอินวอยนะครับ คันนี้คูโบต้า แอล สอง สองพัน นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ยางหลังใหม่นะครับ ยาง ตัวเปล่านะครับ ราคาเบาๆนะครับ สามหมื่นห้าพัน เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เอาหัวสตาร์ทติดนะครับคันนี้ สตาร์ทให้ดูนะครับคันนี้ปรับเก็บสีมาให้นะ ปิดเผาหัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับ ยังไม่ร้อนนะครับ พอเครื่องร้อนสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ เบาดับนะครับคันนี้ <coughs> คันนี้เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ยางหลังใหม่นะครับขายตามสภาพคันนี้นะครับ ไม่รั่วไม่รั่วซึมนะครับแห้งดีอยู่นะครับ เครื่องก็หลวมบ้างนะครับคันนี้เครื่องยนต์สามสูบยี่สิบแรงนะครับขายตามสภาพ ไม่รวมจัดส่งนะครับสามหมื่นห้านะครับคันนี้ตัวเปล่า ระบบการการทำงานใช้งานได้หมดนะครับ คันนี้ ฟืนไฟติดให้เรียบร้อยนะครับขายตามสภาพราคาสามหมื่นบาทนะครับคันนี้สามหมื่น ให้สามหมื่นห้านะครับคันนี้ คันนี้สามหมื่นห้านะครับไม่รวมจัดส่งนะครับคันนี้คันเดียวนะครับ ขายกันถูกๆเลยนะครับ ติดขับได้ระบบใช้งานได้หมดนะครับแต่เครื่อง หลวมบ้างนะครับคันนี้ เดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ดูอีกทีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสามหมื่นห้านะครับคันนี้ คันนี้ แอล ยี่สิบสองนะครับ เอ้ยคูโบต้า ยันมะเอ้ยไม่ใช่ พูดผิดขอโทษ อีสกินะครับ ที เอส สองสองศูนย์ห้านะครับยี่คันนี้ยี่สิบสองแรง ตัวรถกับผานอ่าสองใบนะครับคันนี้ สี่หมื่นห้านะครับคันนี้เครื่องดีนะครับสี่หมื่นห้าเหมือนกันนะครับคูโบต้า แอล พันห้า อุปกรณ์ก็จะมี ตัวรถกับผานขุดมันนะครับอันนี้ลงคลิปไว้ สี่หมื่นห้าเครื่องเกียร์ดี อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีหลายรายการนะครับตัวตัดหญ้า ตัวนี้ตัวโรตารี่นะครับสองเมตรยี่สิบใครหาอยู่นะครับตาช้างมือสองนะครับ ต่อสอบถามได้นะครับคันไอตัวนี้ราคา สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ผานผานพวนก็ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ รับเอง สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ราคาตัว ขุดมันนะครับ ขุดมัน เก้าพันเก้าร้อย นะครับตัวเล็ก มาต่อนะครับ คันนี้จะเป็นคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ จดทะเบียนปี ห้าหก นะครับ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นเหมือนกันนะครับ ตัวรถใบดัน ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับ ยางหลังก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกสวยอยู่สูง อ่า อันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ โรตารี่ก็ยังพอมีอยู่นะครับ เมตรหกสิบก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เมตรหกสิบห้านะครับ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัว เมตรแปดสิบห้า ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาก็ต่อรองลดได้บ้างนะครับ มารับเอง คันนี้ สี่เจ็ด สี่ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์ดี เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหลังสวยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าก็อยู่สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวรถใบดันกับผานห้านะครับ อันนี้เพิ่งทำงานมานะครับ เอาไปลองทำงานมา ใช้งานปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่ร้อนไม่อะไรทำงานได้ ปกติสมบูรณ์นะครับ <coughs> เช็ครั่ว <coughs> ราคานี้เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถเกี่ยวก็จะมีราคา แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ คันหน้านี้ติดจองไปแล้วนะครับ คันนี้ แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ สองแสนห้าพัน นะครับ คันนี้จอห์นเดียร์รถปีหกหนึ่ง สภาพสวยๆนะครับ ใช้งาน ใช้งานมาน้อยนะครับ เข้าไป ใช้งานได้เลยนะครับ หกขนาด หกสิบห้า แรงนะครับ สองแสนห้า คันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ยังอยู่นะครับ อีสกิ อุ้มทูแอร์ สี่สิบแปด แรง <coughs> แท็กยางดีนะครับ อันนี้เครื่อง เครื่องดีนะครับ เครื่องดี แอร์ก็ เย็นนิดๆนะครับ เพราะว่าน้ำยามันพองนะครับ คันนี้ขายตามสภาพ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เอาข้างหลังก็จะมีฟอร์ดหนึ่งคันนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ ลูกค้า มาจองไว้แล้วนะครับ ติดมัดจำแล้วนะครับ ตัวตัดหญ้าก็ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อันนี้จะเป็นของ เอส พี เค นะครับ งานดี สีสวย รับเองก็มีส่วนลดให้นะครับ เหล็กหนานะครับ งานดีสีสวย สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ อะไรก็พอมีบ้างนะครับ ฝากเบอร์โทรทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ